บทที่ห้า Level Up เช้าวันต่อมาละองจากที่ตื่นนอนแล้วล้างหน้าล้างตาแปรงฟันที่บ่อน้ำหลังแฟมิลี่เสร็จแล้วนั้นน้าหมีก็ไม่มองเห็นเคนและบาโต้กำลังฝึกต่อสู้กันอยู่จึงได้เดินเข้าหาทั้งสองคน และพูดขึ้นมาว่าอรุณสวัสดิ์ทั้งสองคนพอบาโต้และเคนได้ยินจึงหยุดซ้อมต่อสู้แล้วหันหน้ามาทางหน้าหมีแล้วได้ตอบกลับอรุณสวัสดิ์หน้าหมีหน้าหมีจึงพยักหน้าให้ท้าสองคน แล้วพูดขึ้นมาว่าช่วยสอนการใช้ดาบให้ผมหน่อยได้หรือเปล่าพอเคนได้ยินก็ตอบมาด้วยรอยยิ้มว่าได้สิแต่อย่าคาดหวังมากนักละเพราะฉันเป็นช่างตีเหล็กจึงไม่ได้เก่งมากเหมือนพวกอาชีพนักรบ แต่ก็พอใช้ต่อสู้กับพวก monster ได้พอบาโต้ได้ยินก็ได้พูดว่าถ้านายสนใช้จะใช้หอกสั้นมือเดียวเดียวฉันจะสอนให้หน้าหมีพอได้ยินแบบนั้นจึงพยักหน้าให้ทั้งสองคนแล้วพูดว่าคงต้องขอรบกวนทั้งสองคนแล้วละ หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้ฝึกด้วยกันจึงถึงเวลาสายๆก็ได้เลิกฝึกกับแล้วไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนที่ทั้งสามคนจะเดินไปที่ห้องครัวแล้วช่วยกันทำอาหาร ร่วมกันกับท่านเทพโรนาและคนอื่นๆโดยแม่ครัวหลักเป็นท่านเทพโรนาและคนอื่นก็ช่วยกันจัดโต๊ะหรือไปเป็นลูกมือพอทุกคนทานอาหารเช้าเสร็จสิ่งแรกที่จะต้องทำเป็นประจำหลังออกไปล่ามาก็การตรวจเลเวลของแต่ละคน โดยจะมีอุปกรณ์ที่เหมือนกระจกเงาติดไว้ที่ผนังห้องโถงของแฟมิลี่และทุกๆคนก็ได้เลิกตรวจเช็คที่ละคนโดยที่หน้าหมีรอดูคนอื่นทำจนเสร็จก่อนแล้วค่อยเดินไปเอามือวางที่กระจกตรวจเลเวล ข้อมูลที่แสดงขึ้นมามีดังนี้ชื่อหน้าหมีเผ่ามนุษย์อาชีพ healer เลเวลสามฉายาไม่มีพอทุกคนเห็นหน้าต่างข้อมูลของหน้าหมีก็ได้พูดว่ายินดีด้วยนะหน้าหมีตอนนี้ก็เลเวลสามแล้ว พอได้ยินแบบนั้นหน้าหมีเลยถามอหมาว่าผมไม่ได้จัดการ monster เลยนะทำไมเลเวลถึง up ได้ละจากนั้นนาเดียจึงได้ตอบออกมาว่านั้นก็เพราะเราเป็น family เดียวกันและอยู่ในบริเวณใกล้ๆกันค่าประสบการณ์ มันจึงแบ่งให้เท่ากันทุกคนยังไงละพอน้าหมีได้ยินแบบนั้นจึงได้เข้าใจและพยักหน้าให้กับนาเดียและเลเวลของแต่ละคนมีดังนี้ชื่อนาเดียเผ่ามนุษย์อาชีพระบำดาบผู้ใช้ดาบคู่อาเลเวลสิบสองฉายาสายลมชื่อ ลีอาเผ่ามนุษย์อาชีพนักเวทธาตุลมเลเวลสิบฉายาไม่มีชื่อเคนเผ่าครึ่งมนุษย์คนแคระใหญ่อาชีพช่างตีเหล็กเลเวลสิบฉายาบุตรแห่งค้อนและไฟชื่อบาโต้เผ่าครึ่งมนุษย์ฮาฟเอลมีอาชีพอัศวิน เกราะหนักเลเวลเก้าฉายาไม่มีและสุดท้ายชื่อเรเร่เผ่ามนุษย์อาชีพนักปรุงยาเลเวลแปดฉายาไม่มีพอน้าหมีได้เห็นเลเวลของทุกเลยได้ทำหน้าครุ่มคิดอะไรบางอย่างอยู่แต่ในตอนนั้นนาเดียที่เป็นคนที่ทำสัญญา กับท่านเทพไรหน้าเป็นคนแรกก็ได้พูดขึ้นมาว่าที่พวกเราเลเวลน้อยอยู่และยังไม่ได้เลื่อนอาชีพต่อไปก็เพราะ family ของเราเพิ่งจะตั้งขึ้นมาได้ไม่น่ามากนะเพราะแต่ก่อนมาฉันกับท่านไรหน้าอยู่กันแค่สองคนนะ หลังจากที่ฉันไปชวนลีอาเข้าร่วมคนอื่นๆลีอาก็เป็นคนไปชวนมาทั้งนั้นรวมถึงนายด้วนะน้าหมีพอหน้าหมีได้ยินแบบนั้นก็ได้พยักหน้าเข้าใจและนาเดียก็ได้พูดต่อละเราจะสามารถเลื่อนอาชีพได้ตอนเลเวลสามสิบ ถึงตอนนั้นละมีสายอาชีพแต่งแขนงออกไปหลายสายอาชีพเลยละน้าหมีก็ได้พยักหน้าแล้วทำการจดลงในสมุดโน้ตที่ได้พอมาเพื่อเป็นขึ้นมูลเอาไว้ หลังจากนั้นท่านไรหน้าก็ได้เดินมาหา เรเรถี่นั้นอยู่เพราะเลเวลเรเรก็อัพขึ้นมาหนึ่งเลเวลเหมือนกันท่านไรหน้าจึงใช้มือจับที่หัวของเรเร่แล้วสักพักก็เอามือออกแล้วพูดว่าเสร็จเรเร่แล้วหันมาหาน้าหมีแล้วบอกกับน้าหมีว่ามานั้นตรงนี้สิจะปรับปรุง status ให้พอน้าหมีได้ยินแบบนั้นก็ได้เดินไปนั่งลงที่เก้าอี้นั้นละท่าไรหน้าก็ใช้มือทำแบบเดียวกับเรเร่สักพักก็เอามือออกแล้วพูดออกว่ามาว่าทุกพยายามเข้าละแต่อย่าทำอะไรเกินกำลังตัวเองก็พอ ทุกคนก็ได้พยักหน้ารับและนาเดียก็ได้พูดขึ้นมาว่าเมื่อวานถ้าไม่ได้นาหมีเรเรคนจะเจ็บตัวแน่ๆพอได้ยินแบบนั้นบาโต้ผู้ที่ทำการป้องกันผิดพลาดจึงได้ก้มหน้า แล้วพูดว่ามันเป็นความผิดฉันเองที่กันการโจมตีนั้นไว้ไม่อยู่พอได้ยินแบบนั้นนาเดียก็ได้พูดขึ้นมาว่าจะโทษนายก็ไม่ได้หรอกนะก็เจ้านั้นมันเลเวลสิบเลยนะพอทุกคนได้ยินก็พยักหน้าเห็นด้วยแต่อยู่ ไมยมกบาโต้ก็พูดขึ้นมาว่าแต่มันก็เจาะโล่ศักดิ์สิทธิ์ของน้าหมีไม่ได้เลยนะแถมดันวิ่งชนโล่ตายอีกฮ่าฮ่าฮ่าพอทุกได้ยินแบบนั้นก็ได้หันไปทางน้าหมีและลีอาก็แพร่งพูดขึ้นมาว่านายจะบ้าหรือไงบาโต้ ที่เอาตัวเองไปเทียบกับสัตว์ต่างโลกแบบน้าหมีนะ จากนั้นทุกคนก็ได้หัวเราะกันพอจบเรื่องแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปซึ่งบาโต้กับนาเดียได้นำเนื้อหมูหลังเหล็กส่วนที่เหลือจะที่ได้แบ่งไว้กันในแฟมิลี่ แล้วไปขายให้ร้านอาหารที่เคยขายให้ประจำส่วนเคนก็ได้เดินไปลานหลังแฟมิลี่แล้วนำหนังหมูป่าหลังเหล็กออกมาขึงเพลตากแดดแล้วค่อยๆตัดส่วนที่ใช้ไม่ได้ออกก่อนจะปล่อยให้ตากแดดจนกว่าจะแห้ง ส่วนลีอานั้นไปไปทำธุระกับท่านไรหน้าที่ในเมืองที่เหลืออยู่ไม่ได้ทำอะไรและออกไปไหนก็คือเรเร่กับน้าหมีพอเป็นแบบนั้นเรเรสาวน้อยนักปรุงยาก็ได้เสนอตัวมาสอนความรู้พื้นฐานของโลกเรนัวและทวีปทั้งเจ็ด ของเรนัวและกาแผนที่โลกเรนัวออกให้น้าหมีดูโดยที่ทวีปบนสุดชื่อทวีปจรัสทวีปที่สองอยู่ด้านซ้ายบนชื่ออายาเร่ทวีปที่สามอยู่ซ้ายล่างชื่อทวีปกัมปันทวีปที่สี่อยู่ล่างสุดชื่อทวีปนอ ทวีปที่หน้าอยู่ขวาบนชื่อทวีปดาซาทวีปที่หกอยู่ขวาล่างชื่อทวีปเอยู และสุดท้ายเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดและก็เป็นทวีปที่มหาหอคอยดันเจียนตั้งอยู่ชื่อทวีปเชียซึ่งก็คือที่ที่เราอยู่กันตอนนี้ หลังจากที่เรเรอธิบายเรื่องต่างๆของโลกเรนัวให้น้าหมีฟังอยู่นั้นคนอื่นๆก็ได้กลับกันมาแล้ว และได้มองเห็นเรเรสาวน้อยที่เคยนิ่งเงียบไม่คอยพูดคอยจากับผู้ชายมาก่อนกำลังนั่งคุยกับน้าหมีอยู่อย่าสนุกสนานจนไม่รู้ตัวว่ามีคนยืนดูอยู่ จากนั้นเคนที่ทำการผึ่งหนังหมูป่าหลังเหล็กเสร็จแล้วนั้นก็ได้เดินกลับเข้ามาในตัวตึกแล้วได้มองเห็นคนอื่นๆกำลังยืนมองอะไรสักอย่างอยู่จึงได้หันตามสายตาของทุกคนไปก็ได้เจอเข้ากับสาวน้อยเรเร่ที่กำลังนั่งยิ้มอย่ามีคอวอ อามสุขและกำลังพูดคุยกับน้าจึงได้แพร่งพูดออกมาด้วยเสียงดังเหมือเช่นเคยว่าเรเรสาวน้อยผู้เก็บตัวเอาแต่ปรุงยาของเราได้โตเป็นสาวแล้วสินะพอทุกคนได้ยินเสียงของเคนจึงได้หันไปมองหน้าของเคน และหน้าหมีกับเรเร่ก็หันไปมองแล้วเจอเข้ากับทุกคนได้ยืนมองแล้วทำหน้ายิ้มยิ้มกันอยู่พอเรเรสาวน้อยของเราได้เห็นแบบนั้นด้วยความอายจึงได้ก้มหน้าแล้วรีบวิ่งหนีไปยังห้องปรุงยาของตัวเองอย่างไวส่วนน้าหมีก็ได้ยกมือขึ พ้นเรียกตามหลังเรเร่ไปว่าเดียวก่อก่อนแต่ยังพูดไม่ทันจบประโยคเรเร่ก็หายเข้าไปในห้องปรุงยาไปซะแล้วพอได้เห็นแบบนั้นเคนที่เห็นตั้งต้นเรื่องก็ได้เอามือมาเกาที่หัวแกรกแกรกแกรกแก้เขิน แล้วพูดว่าโทษทีทีตอนนั้นเองนาเดียก็ได้พูดขึ้นมาว่าเพราะแบบนี้ไงนายเลยไม่ป๊อปในหมู่สาวๆนะเคน จากนั้นทุกคนก็หัวเราะกันและบาโต้ก็ได้เดินเข้ามาหาน้าหมีแล้วเอามือมาตบที่ไหล่น้าหมีแล้วพูดว่าน้าหมีนายมันเป็นคนไม่ดีสินะที่ล่อลวง สาวน้อยเรเร่ผู้ใสซื่อของเราแบบนี้นะพอน้าหมีได้ยินก็ได้ทำหน้าเป็นงงที่อยู่บาโต้ก็มาพูดอะไรแบบนี้จากนั้นลีอาก็ได้เดินมาเฉลยคำพูดของบาโต้ว่าปกติเรเร่จะไม่มาคุยกับผู้คนอื่นแบบนี้นะแม้กระทั่ง เคนกับบาโต้เองก็ด้วยพอน้าหมีได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจเทียว่าทำไมบาโต้บอกว่าเขาได้ล่อลวงเรเร่น้าหมีก็ได้ยิ้มออกมาแล้วพูดว่าเรเร่แค่มาสอนผมเรื่องของทวีปต่างๆกับเรื่องสามัญสำนึกของเรนัวให้ผมเท่านั้นเอง จากลีอาก็พูดออกมาว่าอืมฉันเข้าใจแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดต่างโลกนักล่อลวงสารน้อยพอทุกคนได้ยินก็หัวเราะชอบใจกัน และท่านไรน่าก็ได้เดินไปหาเรเร่แล้วเข้าไปคุยกับเรเร่ก่อนที่จะเดินออกมาพร้อมกันโดยที่เรเร่ยังก้มหน้าอยู่ข้างหลังของท่านไรน่าจากนั้นเคนตัวต้นเรื่องก็ได้เดินไปหาเรเร่แล้วได้พูดของโทเดเรเร่กับเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วทำคนก็ปรับความเข้าใจกันได้จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไป บทที่หกการกลับมารวมตัวกันและการกลับไปยังโลกเวลาก็ได้ดำเนินมาเรื่อยๆจนเข้าสู่วันที่เจ็ดซึ่งก่อนที่น้าหมีจ่าศักดิ์ลุงโบ้และโด่งจะแยกทางกันนั้น ได้ทำการตกลงกันไว้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะกลับมารวมตัวกันที่หน้าหอคอยในวันที่เจ็ดในตอนเช้าเพื่อที่จะได้รู้สถานะของกันและกันในเช้าวันนั้นทุกคนก็ได้มาถึงโดยที่จ่าศักดิ์และลุงโบ้ได้มาถึงก่อนและโด่งก็ตามมา ส่วนน้าหมีนั้นมาถึงช้าที่สุดเพราะแฟมิลี่อีกาทองคำนั้นตั้งอยู่ใกล้กับประตูทางทิศใต้ของเมืองหอคอยพอน้าหมีมาถึงลุงโบ้ก็ได้พูดขึ้นมาว่าเป็นยังไงบ้างน้าหมีและคนอื่นๆก็หันมามองน้าหมีเหมือนกัน เห็นดังนั้นน้าหมีเลยยิ้มออกมาแล้วพูว่าผมได้แฟมิลี่แล้วละเป็นแฟมิลี่เล็กตั้งอยู่ทางประทางใต้นู้นนะ และจากนั้นนะไม่ถามกับว่าทุกคนเป็นไงบ้างโดยที่จ่าศักดิ์เป็นคนแล้วที่ตอบก่อนแล้วพูดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลเวลยังเลเวลหนึ่งเหมือนเดิมไม่ได้ไป dungeon เพราะคนในแฟมิลี่ พูดว่าคนที่จะเข้าร่วมทีมสำรวจได้ต้องเลเวลห้าสิบขึ้นไปก่อนยกเว้นคนแบกของและงานหลักๆตลอดตั้งแต่ที่ไปเข้าแฟมิลี่ก็คืองานเก็บกวาดเช็ดถูกแฟมิลี่ในช่วงเช้าแล้วไปแบกของช่วยพวก support พอหน้าหมีได้ยินแบบนั้นก็ได้ถามขึ้นมาว่าอ้าวแล้วทำไมเลเวลไม่ขึ้นเวลละคนเยอะมากหรอจ่าซักเลยตอบว่ามันไม่ใช่ว่าคนเยอะอะไรแต่เราไม่ได้เข้าไปใกล้เลยตอนออกล่า เราจะเข้าไปก็ต่อเมื่อการต่อสู้จบแล้วเพื่อไปเก็บซาก monster นะแบบนั้นก็แย่นะสิก็ใช้ไงแย่มากเลยละต้องรออีกกี่ปีละถึงจะได้เลเวลห้าสิบกันจากนั้นคนอื่นก็สถานการณ์ไม่ได้ต่างกัน ที่ซ้ำร้ายกว่านั้นยังไม่ได้เข้ารับการทำสัญญากับเทพประจำ family เลยด้วยซ้ำแถมของที่เอามาจากโลกไม่ว่าจะกระเป๋าเป้อาหารแห้งก็โดนเอาไปหมดแล้วบอกมาว่าเพื่อเป็นทุนให้กับ family และจะแจกจ่ายให้คนที่จำเป็นต้องใช้เท่านั้นก่อนตอนนี้ที่มีติดตัวก็แค่เสื้อผ้ากับมีดยาวทางทหารที่ติดตัวมาแต่แรกแต่ที่ยังดีหน่อยคิดมีข้าวให้กินครบสามมื้อ ถึงมันจะเป็นขนมปังแข็งกับน้ำซุปหัวไชเท้าใส่จืดๆก็ตามพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วทั้งสามคนก็ถอนหายใจออกมาแล้วทำหน้าเศร้าๆจากนั้นลุงโบ้ก็ได้พูดขึ้นมาว่าแล้วมึงละนะหมีจากนั้นแนนาหมีก็ได้ตอบออกมาว่า สถานการณ์ของผมถึงว่ากว่าทุกคนนะตอนนี้ผมนะเลเวลสิบแล้วละก็ไม่ถูกยึดของด้วยเพราะมันเป็น family เล็กด้วยละมั้งเลยไม่ต้องมีการบริหารอะไรจึงทำให้ของที่เป็นของส่วนตัวไม่มอบให้ family แล้วผมก็ได้เงินจากการล่าและก็ขายลูกด้วยนะพอทั้งสามคนได้ยอนแบบนั้นก็อิจฉาความโชคดีของน้าหมีแล้วต่างคนก็พูดออกมาว่าอิจฉาน้าหมีจริงเมื่อเทียบกับตัวเองที่แม้แต่เทพประจำ family ยังไม่ได้ทำสัญญาเลย พอน้าหมีได้ยินแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยไม่ใช่หรือไงลุงโบ้เลยถามออกมาว่าหวานเจี๊ยบอะไรของมึงวะน้าหมีนะเลยยิ้มแล้วพูดออกมาว่าก็ถ้ายังไม่ได้ทำสัญญากับเทพประจำ family ก็มาอยู่ family เดียวกันกับผมได้เลยไม่ใช่หรือไงไม่ต้องไปข้อให้เทพประจำ family ยกเลิกสัญญาให้ก่อนออกจาก family ด้วยพอทุกคนได้ยินก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาแล้วถามว่าแล้วเขาจะรับพวกเราเข้าร่วมหรอน้าหมี พอน้าหมีได้ยินแบบนั้นก็บอกไปว่าต้องรับอยู่แล้วสิก็เพราะเป็นคนที่มาจากโลกเดียวกันกับผมไงพอได้ยินแบบนั้นจ่าสักเลยได้ถามออกไปน้าหมีนี้นายไปบอกเขาหรอว่าตัวเองมาจากต่างโลกนะจากนั้นน้าหมีก็ได้ส่ายหน้า แล้วบอกไปว่าท่านเทพประจำ family เขารู้ถึงการที่จะมีคนจากต่างโลกที่จะมาที่เรนัวนี้อยู่ก่อนแล้วถ้าไรน่าได้บอกกับผมว่าว่าเทพผู้สร้างไม่ประกาศกับเหล่าเทพประจำ family มาก่อนแล้ว แต่ท่านแค่ไม่คิดว่าผมจะเป็นผู้มาเยือนจากต่างโลกตอนที่รับเข้า family อ้อจริงสิที่ผมได้ family ได้นะก็เพราะว่าขนมลูกกวาดที่ผมเข้าออกไปขายที่ตลาดกลางคืนนั้นละพอดีลีอาหนึ่งในสมาชิกของ family ได้ไปซื้อลูกกวาดนี้ต่อจากแม่ค้าที่ซื้อจากเราไปหนึ่งร้อยเม็ดนะแล้วรู้อะไรไหมย้ายแม่ค้าหัวใสนั้นเอาไปขายได้เม็ดละห้าสิบเหรียญทองแดงเลยนะพอผมได้ยินตอนแรกนี้แทบกระอัดเลือดคำโตเลยละฮ่าฮ่าฮ่า พอน้าหมีพูดจบโด่งก็ได้ถ้าออกมาว่าแล้วตอนนี้ขายไปหมดหรือยังน้าหมีเลยพอยักหน้าแล้วตอบว่าหมดแล้วละจากนั้นน้าหมีก็แบมือขึ้นมือแล้วก็มีถุงผ้าปรากฏออกมากลางอ่า ถุงพอเห็นแบบนั้นทั้งสามคนก็ตกใจแล้วได้ถามแบบตะกุกตะกักออกมาว่านั้นไม่ใช้เวทเก็บของของอาชีพนักเวทขั้นสูงไม่ใช่หรอหรือว่าน้าหมีนายจะใช้ถุงเก็บของมิติกันผมได้ยินมาว่ามันแพงมาเลยไม่หรือไง พอได้ยินแบบนั้นน้าหมีก็ได้ตอบไปว่ามันเป็น skill การจัดการมิตินะครับน่าจะคล้ายๆกันนั้นละพอทุกคนได้ยินก็ตกตะลึงไปตามๆกันแล้วลุงโบ้ก็พูดออกมาว่า น้าหมีมึงอาชีพ healer ไม่ใช่หรอทำไมใช้ skill ของจอมเวทได้กันพอได้ยินแบบนั้นน้าหมีเลยตอบว่าอาจจะปอนอเพราะเรามาจากต่างโลกละมั้งมันถึงได้พิเศษกว่าคนปกตินะพอพูดจบน้าหมีก็ได้ส่งถุงผ้าให้กับทั้งสามคน และทุกคนก็ได้เปิดออกดูด้านในมีเหรียญเงินอยู่หนึ่งร้อยเหรียญหรือเท่ากับหนึ่งเหรียญทองนั่นเองพอทุกคนเห็นอบอบอนั้นเลยถามน้าหมีว่าไม่ให้มันกับเรามากไปหน่อยหรอ พอได้ยินแบบนั้นน้าหมีก็ได้ยิ้มออกมาแล้วพูว่าส่วนแบ่งค่าลูกกวาดหมาเลียของเราไงเอาไว้ทำทุนละกันนะผมยังเหลือที่ได้จากส่วนแบ่งจากการขายของแบบซื้อมาขายไปอีกสี่เหรียญทองนะ จากนั้นน้าหมีก็ยิ้มออกมาพร้อมยกนิ้วหัวแม่มือให้ทุกคนแล้วพูดตกท้ายแบบติดตลกว่าโอ้ยเธอที่นี้มันหวานเจี๊ยบเลยละแล้วก็ได้หัวเราะออกมาฮ่าฮ่าฮ่า พอทุกคนสงบลงแล้วก็ได้ตกลงกันว่าวันนี้ละกลับไปยังโลกเพื่อรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี้แล้วได้นัดกันให้มาเจอกันที่หน้าประตูทางเหนือในวันพรุ่งนี้ จากนั้นทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไป หลังจากที่น้าหมีได้กลับมาถึงแฟมิลี่ก็ได้เดินเข้าไปข้างในแต่ก็ไม่เจอใครอยู่จะอยู่ก็แค่เรเรที่กำลังปรุงยาอยู่ในห้องปรุงยาพอเห็นแบบนั้นน้าหมีก็ได้เปิดใช้ skill การจัดการมิติขึ้นเพื่อศึกษา skill อีกอันที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนแล้วก็ดองไว้มานาน เมื่อเปิด skill ขึ้นมารอบนี้ก็เหมือนที่เปิดใช้ skill การจัดการมิติก็คือจะมี pop-up เด้งขึ้นมาสองหน้าต่างฝั่งซ้ายจะเป็น skill คลังเก็บของมิติแล้วฝั่งขวาก็คือ skill ประตูมิติ ในตอนนั้นเองน้าหมีก็ได้ใช้ความคิดไปเปิดใช้งาน skill ประตูมิติสิ่งแปลกประหลาดก็ได้เกิดขึ้นสิ่งที่แสงแดงขึ้นมานั้นดูยังไงมันก็ดันเหมือนกับการปิดดูรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ รูปในนั้นเป็นภาพสถานที่ต่างๆที่คุ้นเคยนอกจากจะเป็นทิวทัศน์ของโลกเรนัวแล้วยังมีสถานที่ของฝั่งโลกอยู่ด้วยเช่นภาพที่แสดงให้เห็นว่านั้นคือในห้องคอนโดที่อยู่กรุงเทพ และภาพที่หน้าบ้านของบ้านแม่ตังเองด้วยพอได้เห็นแบบนั้นน้าหมีเลยลองเลือกภาพที่เป็นภาพลานหลังแฟมิลี่ดูหลังจากที่ใช้ความคิดไปที่ภาพนั้นแล้วคิดในใจว่าเกิดประตูมิติ ในตอนนั้นเองก็ได้มีวังวนสีเขียวอ่อนเปิดขึ้นและลอยอยู่ข้างหน้าของน้าหมีพอเห็นแบบนั้นน้าหมีก็ได้ยื่นมือเข้าไปเตะที่วังวนนั้นดูก่อนที่จะเดินเข้าไปและในพริบตาต่อมาน้าหมีก็ได้มาโผล่อยู่ที่ลานหลังแฟมิลี่จริงๆ ทำให้น้าหมีนั้นตื่นเต้นมากจนได้เผลอตะโกนออกมาเสียงดังสุดเสียงว่าโอ้ยเธออาหวานเจี๊ยบเป็นเพราะเสียงตะโกนนั้นทำให้เรเรถีได้ยินเสียง แล้วจำได้ว่าปอนอเสียงของน้าหมีจึงได้รีบมาหน้าตาแตกตื่นออกมาที่ลานหลังแฟมิลี่แบบหน้าตาตื่นแล้วรีบวิ่งเข้ามาหาน้าหมีแล้วถามอย่าตื่นตระหนก ว่าเกิดอะไรขึ้นน้าหมีนายมีอะไรผิดปกติตรงไหนกัน หรือได้รับบาดเจ็บมาหรอแล้วได้จับตัวน้าหมีหมุนไปหนุนมาเพื่อตรวจดูพอน้าหมีได้เห็นแบบนั้นก็ได้รู้สึกอบอุ่นหัวใจที่สาวน้อยเรเร่ผู้เก็บตัวถึงขั้นทิ้งงานในมือตัวเองรีบวิ่งออกมาหาตัวเองเพียง เพราะได้ยินเสียงตะโกนผิดปกติของตัวเองจึงได้จับไหล่ทั้งสองข้างของเรเร่เพื่อให้เรเรหลิกตื่นตระหนก แล้วพอจับตัวได้แล้วเรเร่ก็ได้มองหน้าน้าหมีด้วยน้ำตาคอ แต่ก่อนเรเร่จะได้ถามอะไรน้าหมีก็ปล่อยมือออกจากตัวเรเร่แล้วพูดออกมาว่าขอบคุณนะเรเรถี่เป็นห่วงผมแต่ผมไม่เป็นอะไรผมแค่ดีใจมากเกินไปจนเผลอตะโกนออกมาผมต้องขอโทษจริงๆนะเรเร่จากนั้นเรเรถี่ได้ยินก็ได้ร้องไห้ ออกมาเสียงดังพอน้าหมีเห็นแบบนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกเรเร่ที่กำลังร้องไห้ก็ได้โผล่เข้ามากอดน้าหมีแล้วเอาหน้ามาซุกที่อกของน้าหมีแล้วร้องไห้เสียงดังกว่าเดิม ในตอนนั้นเองจังหวะนรกก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ทุกคนที่กลับมาจากข้างนอกพอเข้ามาในแฟมิลี่แล้วได้ยินเสียงร้องไห้ของเรเรดังมาจากลานด้านหลังนาเดียเป็นคนแรกที่ชักดาบของเออออกมาแล้วรีบพุ่งไปยังลานด้านหลังอย่างรวดเร็ว แล้วคนอื่นๆก็ต่างๆกันมาพอคนอื่นๆมามาถึงก็เห็นนาเดียยืนนิ่งๆไม่ได้ทำอะไรคนที่ตามมาทีหลังก็เกิดความสงสัยแล้วได้หันมองไปมาทางที่นาเดียกำลังมองแล้วก็ต้องตกใจที่ได้เห็นเรเรกอดน้าหมีกลมพร้อมกับร้องไห้ เสียงดังไม่ได้สนใจคนที่มาถึงส่วนน้าหมีที่ทำอะไรไม่ถูกแต่แรกก็ทำได้เพียงยกมือขึ้นมาทักทายพร้อมทำหน้ายิ้มแย่ๆให้กับทุกๆคนที่เพิ่งกลับมาถึงแฟมิลี่พอเวลาผ่านไปพักใหญ่เรเร่ก็ได้หยุดร้องไห้ แล้วเลิกกอดน้าหมีแล้วก็ได้หันไปเจอเข้ากับทุกคนจึงทำให้เรเรตกระจายจนหน้าแดงเป็นลูกมะเขือเทศ แต่รอบนี้เรเรสาวน้อยของเราไม่วิ่งก้มหน้านี่เข้าห้องปรุงยาแบบทุกทีแต่กลับเอาตัวไปซุกอายุด้านหลังของน้าหมีแทน พอได้เห็นแบบนั้นทุกคนก็แกล้งทำเป็นมาไม่เห็นแล้วเดินคุยกันกลับเข้าไปในแฟมิลี่ตอนนั้นน้าหมีเลยพูดขึ้นนี้เรเรทุกเข้าไปหมดแล้วเราก็เข้าไปข้างในกันได้แล้วนะตรงนอไร้แดดมันร้อนเดียวจะไม่สบายเอา แต่แทนที่เรเร่จะรีบเดินเข้าไปแต่กลับดึงชายเสื้อหน้าหมีไว้แน่นเหมือนเด็กกลัวหลงทางพอได้เห็นแบบนั้นน้าหมีจึงได้ถอยหายใจแล้วเดินนำเข้าไปในอาคาร พอเข้ามาในอาคารก็ได้เราทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ทุกฟังว่าเกิดอะไรขึ้นยกเว้นเรื่องสกิลประตูมิติในขณะที่กำลังเราทุกอย่างอยู่เรเร่ก็ตัวติดกับน้าหมีไม่ได้ไปไหนไกลแถมมือยังกำชายเสื้อน้าหมีอยู่ ทำให้ทุกคนที่เห็นทำหน้าตาเจ้าเล่ห์มองไปที่น้าหมีกับเรเร่จากนั้นลีอาก็ได้พูดขึ้นมาว่าเจ้าวายร้าย ล่อลวงเรเรของเราไปแล้วจริงๆสินะพอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ได้ร่วมขบวนการด้วยต่างคนต่างพูดสมทบต่างๆนานๆจนเรเรทำท่าเหมือนจะร้องไห้อีกรอบ พอเห็นแบบนั้นท่านไรหน้าก็ได้เดินมาหาเรเร่แล้วเอามือมาโอบกอดเรเร่เข้าหาตัวแล้วพูดออกมาพร้อมรอยยิ้มว่าพอได้แล้วทุกคน จากนั้นทุกคนก็ได้นั่งยิ้มมองหน้ากันไปมาและท่านไรหน้าก็ปลอบเรเรจนอารมณ์ ดีขึ้นจากนั้นทุกคนก็ฆ่าและขอโทษเรเร่และเรเร่ก็ยกโทษให้ทุกคนแต่ก็ยังหันมามองที่น้าหมีเป็นพักพักหลังจากที่กินข้าวเย็นกันเสร็จน้าหมีก็ได้พูดขึ้นมาว่าข้าไรหน้าครับผมมีเพื่อนอีกสามคนที่มาพร้อมกันตอนนี้อยู่แฟมิลี่ อื่นผมจะขอให้เขามาอยู่ด้วยกันจะได้ไหมครับพอได้ยินแบบนั้นนาเดียก็ได้ถามขึ้นว่าแบบนั้นเทพประจำแฟมิลี่เขาจะยกเลิกสัญญาให้แล้วหรอ พอน้าหมีได้ยินแบบนั้นก็ได้ยิ้มแล้วพูดออกมาว่าพวกนั้นยังไม่ได้ทำสัญญาเลยครับที่เข้าไปแฟมิลี่นั้นก็โดนจัดให้ไปอยู่เป็นคนแบกของทำงานจิปาถะในแฟมิลี่เท่านั้นเองเคนเลยถามมาว่าแล้วอยู่แฟมิลี่ไปบ้างละ น้าหมีเลยไปว่าแฟมิลี่อัศวินศักดิ์สิทธิ์แฟมิลี่เงาทมินและแฟมิลี่ปราดสีชาติพอทำคนได้ยินก็ถอนหายใจออกมาแล้วลีอาก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่แปลกใจเลยที่จะไม่ได้รับการทำสัญญา ง่ายๆที่พวกนั้นรับคนเข้าไปก็เป็นตัวสำรองถ้าใครทนอยู่ได้จนกว่าจะมีที่ว่างในทีมหลักได้ก็จะได้ไปเริ่มทำสัญญากับเทพประจำแฟมิลี่นะบาโต้ก็ได้พูดเสริมมาว่าก็ตายนั้นนะหมี พอได้ยินแบบนั้นนะหมีจึงได้หันไปหาท่าไรหน้าแล้วพูดต่อว่าตั้งสามคนมีอาชีพนักรบนักลอบสังหารแลพนเกตทาติน้ำครับ พอน้าหมีพูดจบท่านเทพไรหน้าก็ได้พยักหน้าให้แล้วพูดว่าได้แน่นอน พอน้าหมีได้ยินใบนั้นจึงได้ยืนขึ้นแล้วโค้งคำนับเพื่อเป็นการขอบคุณ จากนั้นก็ได้นั่งลงแล้วก็พูดถึงเรื่องที่สองนั้นก็คือการกลับไปยังโลกพอทุกคนได้ยินก็ตกใจโดยเฉพาะเรเร่ แต่น้าหมีก็ได้พูดต่อไปว่าตนนั้นได้รับภารกิจให้เดินทางเข้ามาสำรวจเรนัวแล้วจำต้องนำข้อมูลของทางนี้กลับไปรายงานว่าที่นี้เป็นยังไงบ้างพอได้ยินแบบนั้นเรเร่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าจะกลับมาใช่ไหม พอได้ยินแบบนั้นน้าหมีก็ตอบไปว่าแน่นอนผมจะกลับมาเพราะผมยังไม่ได้คำตอบที่เทพผู้สร้างบอกว่าการที่พวกผมมาจะสร้างการพัฒนาขึ้นของทั้งสองโลกแต่ผมก็ยังไงรู้เลยว่าด้วยวิธีไหนเลย หลังจากนั้นทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปนอนระหว่างที่กำลังจะนอนเคนได้พูดขึ้นมาว่าโชคดีที่เพื่อนของน้าหมียังไม่ใครได้ทำสัญญากับเทพประจำแฟมิลี่ไม่งั้นคงได้จ่ายค่าเลิกสัญญาอ่วมแน่ จากนั้นบาโต้ก็ได้เสริมได้ยินมาว่ายิ่งเลเวลสูงยิ่งต้องจ่ายแพงเคนก็พยักหน้าเห็นด้วยน้าหมีเลยได้ถามไปว่าถ้าผู้เริ่มต้นละประมาณเท่าไหร่บาโต้เลยบอกว่ายี่สิบเหรียญทองนะสำหรับคนที่เลเวลไม่เกินเลเวลสิบ แต่ราคาก็ต่างกันไปตามแต่ละแฟมิลี่นั้นละแต่สำหรับอีกาทองคำไม่มีค่าใช้จ่ายได้ได้ที่จริงก่อนที่นาหมีจะมาก็มีคนตามจีบนาเดียมาขอเข้าร่วมอยู่เกือบสิบคนอยู่เหมือนกันแต่พอนาเดียไม่สนใจก็พากันถอนตัว ออกจากแฟมิลี่ไปเพราะท่านไรหน้าไม่ได้คิดค่าเลิกสัญญาคนพวกนั้นก็เลยออกไปกันหมดนะอืมเข้าใจแล้วละเคนก็ได้พูดว่าถ้าสงสัยอะไรก็ถามมาเลยนะน้าหมีก็ตอบว่าโอเค จากนั้นทุกคนก็เข้านอนเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนทุกวันก่อนที่ทุกคนจะเดินทางตามมาส่งที่ประตูทางเหนือและได้ยืนรออีกสามคนอยู่สักพักใหญ่ๆทั้งสามคนก็มาถึงน้าหมีจึงได้แนะนำทั้งสามคนให้กับแฟมิลี่อีกาทองคำได้รู้จักและแนะแฟมิลี่ ให้ทั้งสามคนได้รู้จักด้วยพร้อมบอกว่าแฟมิลี่รับทั้งสามคนเข้าร่วมแล้วไม่ขากลับก็สามารถทำสัญญากับเทพประจำแฟมิลี่ได้เลยพอทั้งสามคนได้ยินแบบนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก จากนั้นทั้งสี่คนก็ได้บอกลาคนในแฟมิลี่ แล้วออกเดินทางหลังจากนั้นสองชั่วโมงให้หลังทั้งสี่คนก็ได้กลับออกมาถึงโลกคนแรกที่ทิ้งตัวลงกับพื้นก็คือโด่งและได้ก้มลงกราบแผ่นดินแม่พร้อมปล่อยโฮออกมา พอทหารประจำการได้เห็นทั้งสี่คนออกมาก็ได้มีบรรดานักวิทยาศาสตร์ที่สะชุดป้องกันเชื้อโรคได้เข้ามาปิดกันพื้นที่โดยทันทีพร้อมพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนที่จะนำตัวทั้งสี่คนไปยังห้องกักตัวเพื่อป้องกันเชื้อโรค หรือไวรัสที่อาจจะติดตัวของทั้งสี่คนกลับมาตลอดสองวันที่กักตัวได้มีการตรวจหาเชื้อไวรัสและตรวจร่างกายของแต่ละคนอย่างเข้มงวดพอครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็ได้ปล่อยตัวออกจากห้องกักตัวแล้วก็เจ้าหน้ามาพาตัวทั้งสี่คนไปพบผู้มีอำนาจและผู้บัญชาการฐานเฝ้าระวังเมื่อเดินเข้าไปทุกคนในห้องก็ได้ยืนขึ้นและปรบมือให้กลับทั้งสี่คนที่กำลังเดินเข้ามาและในนั้นก็มีญาติ ของแต่ละคนได้รออยู่ในนั้นด้วยเช่นกัน